ตัวนี้บอก
จริง
นะคะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวลุงก็จะกลับแล้วนะคะ เราก็จะ
ไอ้ลาเต้นะ
ไอ้ลาไอ้ลาเต้
หมาเจ้าของสวนยางของนู้น
อ๋อหมอมาของยางของนู้น
เป็นญาติกับพี่อีไทย
มากินมา
มีใครมาอีกแล้วนะคะก่อนลุงจะกลับเนาะมีใครมาอีกแล้ว
นั่น อีอะไรอีลงบ่
หลง
อีลงกับอีอะไรนะ
รอด
ลาเต้
รอดบ่
บุญหลงบุญเหลือบุญหลายบุญรอดตอนนั้นมีเยอะ
เพิ่นนั่นแหละ
ขึ้นแล้ว
ใช่
โอ้แอดชัยมา
อู้เห็นงูบ่เสือ
ลุงจะกลับแล้วแอดชัยมา
แล้วแล้วไม่ไปขนของที่แล้ว
คนละมื้อเช้า
แอดชัย
อ๋อมาดามมา
ฮะ
มาดาม
มาดามเอามาดามมามาดามมา
มาเอาอะไร
ว่าเอาไอ้พวกกับตาก็มาบอกพ่อปืนเห็นคนฟองให้ที่ร่อนสั่งอื่น
อ๋อ
ตัวลงนึกว่าเป็นคนมาแล้ว
นั่ง
พวกกระสากอยู่ไหน
ครกยักษ์เขา
ห้องงานชาวม่วนทั้งเบิดแถวนั้น หลายหลาย
ก็มี
อืมนี่นะคะ
ใช่ไหน
เพิ่นขี่รถเอทีวีเพิ่นสิมาจอดไว้นี่
อ๋อ
จ้ะเพราะว่ามันเอาไปสุดอะไรแล้วก็มาฝากไว้กับ
โอ้ขี่เลยขี่ไปเลยไปกลับเช้าเย็น
เบ้ยหักให้เปลือกน้ำมันหลายรอบแหละ
เอาเอาพักอยู่นู่นเนาะก็ขี่เหมือนเดิมนี่
เอามาทิมไม่มีกับรถไฟฟ้า
โอ้
ขี่เหมือนเดิมเลยขี่ เอ ที วี เนี่ยไปเลยไปกลับ
บัว
ลุงก็สิเอาไปให้ลุงเมื่อไรบอก
เอาแล้ว
เอา
เดี๋ยวเอาให้เราแล้วบ่
จ้ะ
เอาให้เราทำไม
อ่ะลุงมะขามนี่
ของหนูเหลือตู้เย็น
โอ้ยนายพี่ชายไปปลุกเลย
เอารถเอารถ
กระปุกหนึ่งมา
ได้แล้วอยู่นี่
บอลทีไงเอา
ขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
นี่อย่าง
มะขามกวน
ขามกวนอ๋อ
เอาให้อันนี้ใช่
ไหนพี่ชายได้แล้วบอลอ่ะ
ได้แล้ว
ใช่ใช่
นั่นเออมีอยู่นี่ข้างในก็มีหลาย
เป็นยังเนาะเอาไว้บายอยู่นั่นแหละ
มากินน้ำกันนี่ละบ่อึดบ่อยาก
แม่ทิ้นเอามาบ่
จ้า
แม่ทิ้นเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง แต่ว่ามันมันเปรี้ยวอยู่ได้ล่ะ
ลุงเมื่อแล้วบ่จ้ะ
ครับ
ลุงสวัสดีลุง
ลุงก็จะกลับแล้ว
เอานี่บอลนาทีฝากยานวดให้ใช่ใช่ใช่เนี่ย
แม่เออให้พี่ชัย
ยาน้ำมันกิโกะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำมันขี้กุ
ไอ้นั่นน้ำมันจิ้งเหลนบวกน้ำมันพาย
นี่นะคะลุงก็จะกลับแล้วนะคะนี่ค่ะนี่นะคะมาถึงก็เอามาฝากครับนะคะฝากทุกๆคนเนาะที่อยู่ที่นี่นะคะเนาะเอามาเยอะเนาะ
นวดนวดแล้วเป็นยังไงคะพี่นาที
ฮะ
นวดนวดแล้วเป็นยังไง
รู้รักกันหลงเลย
นี่ค่ะลุงจะกลับแล้วนะคะส่งลุงกลับบ้านแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเหมือนกันเนาะ
ให้บ้านลง
เออ
นั่นดิ
เราไม่กินเมื่อกินข้าวก่อน
อืม
แล้วแต่ว่าจะได้ ต้มเล้ง
ต้ม
บ้านที่บ้านทำต้มเล้ง
เอาสาวม่อนสิกินอยู่บ่ยังอยู่ได้เหรอเนาะ กินอยู่บ่ ต้มมานั่นแล้ว
ต้มเล้งกระดูกหมูอ่ะ
จ้า
โอ้ กินบะหมี่มากว่าไงน่ะ
เหลือก็แซ่บมันคงก็แซ่บ
เออนี่นะคะลุงลุงกลับไปแล้วนี่เนาะ
คลิปเลยเนี่ย
คลิป ไม่ได้หรอ วันนี้
คนอยู่ไม่ได้อะไร
ล่มให้บอกคืองามเลยล่ม
ประมาณหม้อหนึ่ง ครึ่งหม้อ
เอาเข้าถังน้ำแข็งไว้อุ่นกินพรุ่งนี้
โอ้โห
ไปดูน้ำแข็งเลยน้ำแข็ง
ไม่มีชักก้อน
ยุ่งเลยทีนี้
ถ้ามันเหลือเหลือให้ให้น้องๆเลยเด้อเสือเด้ออันนั้นนะ
ฮะ
ถ้ามันเหลือให้น้องๆเลย
เอาปักมือบอกลุงว่า
ไม่กินแล้วเนาะ
ตู้เย็นก้อนมื้อเช้า
อิ่ม
อืมไม่กินแล้ว
มื้อเช้าง่ายตู้เย็นก้อนง่ายตู้เย็นแล้วที่ออกมาก่อน
เดี๋ยวจะเข้าความมัน
ตรงไหนทูมูฟแรงอะ
มันไม่ค่อยแรง
ไม่แรง
พ่อยากว่าสั่นตอนเช้า
กินหลน
ไม่ชอบ
โอ้ยบ่ได้เห็นหยังดอก
โอ้โอ้มาอื่นพ่อต้องไปขนของให้พี่ร่องก่อนก็เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเช่ารถเช่าบ้านมาเอา ขนตู้เย็น
ตู้เย็นหมด
ตู้เย็นก็เครื่องไฟฟ้า
นี่ใส่อันนี้
ของของหนูอยู่หันละ พ่อซอยพี่ร่องก่อนขนให้พี่ร่องก่อน
แอดชัยก็มานะ แอดชัยก็มา
หนูกินมาแล้วหนูกินมา
นี่นะคะ ก็มา
มาเอาแล้วไปตำส้มตำ
จะเห็นไหมน่ะมองเห็นไหม
เห็น
โอ้ย
นี่ค่ะค่ำแล้วค่ำแล้ว
เก็บเอาเสือเลย
พี่ไปจอดไปไหนรถอ่ะ พี่ไม่เอาขับไปกลับเช้าเย็นเลย
เออ
มองไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้มันเปลืองขนาดนั้นเลยเนาะ
ว่ามันมืด
โอ้เปลืองเลยรถ
เปลืองกว่ารถยนต์อีก
เพราะว่ามันใช้แรงเขาเอาไปเก็บยาว
จะกลับแล้ว
มองขึ้นไล่หรือ
มองไม่ค่อยเห็นเนาะขึ้นไหลเลย
เสือน้ำอยู่
อะไรครับ
เนาะสักหน่อยเนาะ
ตอนนี้ไม่กี่ทุ่มเดียว
พ่อ อืม แล้วไฟกับหวยมีวะดิ
เอาคุณนาทีกลับไหนเนี่ย
กลับนี่ครับที่พักวานอนไอ้ที่โรงแรม
ตรงนี้เองใช่ไหม
ครับ มาอยู่หลายวันอยู่วันนี้
พรุ่งนี้จะกินอะไร
อะไรกันได้ครับแม่ทำอะไรก็ได้กินหมดเลยครับ
กินได้หมดเนาะ
กินได้หมดครับ
อะไรก็ต้องกินด้วย
ไม่อร่อยต้องกินครับไม่อร่อยต้องอร่อยไม่อร่อยจะบอกไม่อร่อยเดี๋ยวไม่ได้กิน
เราทำตามมีตามเกิดมันอยู่ไกลตลาด
ไม่อร่อยเดี๋ยวไม่ได้กินเนี่ยเพราะมันฟื้นเลย เราต้องบอกอร่อยก่อนนี่กล้วยนี่ก็อร่อยนี่ขนาดกล้วยยังอร่อยเลยข้าวจะเหลือเลย
กล้วยยังอร่อยเลย
ถ้าหัวแก๊สไปเขาจะใช้อะไร
มันมีแก๊สของลุงพันอยู่
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
เป็นมิกบอก
ไม่ใช่เป็นหัวแก๊สอย่างนี้แหละ
เอาละ
เออ
เปลี่ยน เห็นแล้วโมเปลี่ยนแก๊ส อำเภอบ้านม่วง ยี่ห้อ
โอ้ยเมาไม่จะเอาเพลงไงมันช้ามามันเดินเป็นสีมา
บ้านม่วงก็มีบ่
มันเดินเก๋ขนาดนั้นมันโยม
เอออำเภอบ้านม่วง เยอะแยะ ใกล้ๆเซเว่น เซเว่น เซเว่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วย เอาคลิป
ไม่เป็นไรหรอกบอส
วันนี้ยังนอนที่นี่อยู่ใช่ไหม
ลุงกำลัง
สองหมื่นเลยคลิปมันอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้ยผมวันแรกไปเกือบห้าหมื่นเลย
ไอ้สองหมื่น
วันนี้หมื่นหมื่นทุกคลิปเลยนะ
หมื่นเลยครับใช่ใช่ใช่
โอ้ยของบอสสองหมื่นเลยเหรอ
ฮะ
สองหมื่นเลย
แล้วก็ดูดิ เนี่ย
ไปไปก่อนผมเนี่ยนะ ไปดัดเสื้อ
อันนี้อันนี้หมื่นแปดเนี่ย
โอ้โห
นี่สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
แต่หลังบ้านนะสามหมื่น
อยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้ค่อยไปเรื่องของไอ้ต้องไปขนพี่ล้อม
พ่อไปขน
เพราะว่าเฮี้ยนเพิ่นไปเพิ่นก็บ่มีไฟ
โอ้
มิเตอร์มันพังมิเตอร์มันใหม่
ครับครับอยู่ช่องเขาจะนะครับนะครับนี่เอาแสนวิวครับสิครับนะครับอยู่กับพี่ไทยครับนะครับมาครับดีครับ
วันนี้พ่อไปพ่อเอาแก๊สไป
เนี่ยทำอะไร ทำอะไร
ที่มึงรถ
วันนี้มาเฮียเตาแก๊ส
แก๊สแล้วก็
ไอ้ครกก็จะเอาไปทำกับข้าว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คนกี่โมง
พรุ่งนี้ตอนเช้าก็ จะมีรถของของเอ่อเดี๋ยวดูก่อนพอดีพ่อผู้ช่วยแกบอกว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะแกว่าจะเอารถมาช่วย
เอาไปไว้บ้าน
แล้วแกก็อาศัยว่าเออเดี๋ยวตรงล็อกที่มันว่างเดี๋ยวพ่อขอจอดรถด้วยคันนึง
อ๋อ
เพราะว่าตอนที่ผมเอารถมาคอนเทนเนอร์มาทำงานอ่ะมันจะว่างแล้วแกจะเอารถเข้าไปจอด แต่ตอนเย็นแกก็ไปจอดที่บ้านแกเพราะว่าแกจะไม่มีที่จอดเพราะแกขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ๋อแล้วก็มาหาหมดฟื้นบอก
ครับ
หมดฟื้นแล้วหมดฟื้นไม่เห็นบอก
ก็เลยแจ้งหมด
มันเป็นรถกระบะ
ฮะ
นอกนั้นรถขนไม่ได้นอกนั้น
ผลไหม
มีรถคันเดียวขนได้
รถหมดฟื้นก็ว่าวันวันอังคารจะได้เช่าเดี๋ยวถามลุงก่อนว่าวันอังคารติดงานไหม
โอ้ยอยู่นั่นไม่ได้เด้แมลงมันเยอะ
เพราะว่าถ้าลุงติดงานอ่ะผมต้องไปเช่ารถที่ ที่สกลนคร
เออ
เอาใส่ของถ้ารถเพราะว่าถ้าเอาไปน่ะทางด้านเนี้ยมันก็จะจะขาดคนช่วยลุง
รถหมดฟื้นเนี่ย
ก็ต้องรู้ว่าหมดฟื้นจะช่วยลุงอยู่
ก็ช่วงเย็นเนี่ยมันเสร็จแล้วก็เข็นช่วงเย็นไง
ก็อยู่ที่นู่นมันไม่มีอะไรเยอะมันมีลังเหลือลังลังเสื้อผ้าอยู่สี่ลังใหญ่ แล้วก็เอ่อเตียงเตียงแค่ครึ่งหนึ่งของตัวนี้แหละแล้วก็โต๊ะเต็มตัวตัวหนึ่ง แล้วก็ตู้กับข้าวกับอ่างซิงค์เท่านั้นครับที่เหลือก็ต้องใช้รถประมาณสองคัน
เตียงหยังเตียงไม่อัดหรือเตียงเหล็ก
ไม่เตียงไม้อ่ะ
ถ้าไม่อัดนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่อาจเป็นเตียงไม้ไอ้ไม้ไม้ที่กองที่อยู่หน้าบ้าน
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะมาเด้
ตัวละพันอ่ะตัวละพันกว่า
ออยู่ที่โคกหนองนาจำปาดงนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ